เปิดลิสต์ลูกทุ่งหนุ่มหุ่นหล่อมาดแมนหุ่นปานดาราโก้ เปิดด้อมหนุ่มหุ่นแซ่บแบบพลิกยกสวนไม่แพ้ฝั่งสาวๆ ที่แค่หน้าตาหล่อไม่พอ แต่คุณพ่อเขาหล่อมาดแมนหุ่นปานดาราโก้กันเลยทีเดียวค่ะ เห็นแล้วเสียวไปทั้งใจ อุ๊ยบ้าจริง แต่จะเป็นใครบ้างจะรออะไรไปส่องสิจ้าสาว เริ่มต้นคนแรกกันที่หนุ่มเม้กอภิทสิทธิ์ นักร้องหนุ่มลูกทุ่งอินดี้ที่แจ้งเกิดจากเวทีประกวด แวบแรกอาจจะดูหล่อแบบบ้านๆ แต่ดูนานๆ อู้หูคุณเขาหล่อแบบโอปป้าเกาหลีเกาใจ หุ่นล่ำบึกซิกแพคแน่น กล้ามแขนเป็นมัดๆ บวกกับรอยสักกร้าวใจมากเวอร์ แถมเพลงคุณเขายังฮิตติดหู ส่วนคิวงานไม่ต้องพูดถึง ยาวเหยียดเบียดกันสุดๆ ขึ้นเวทีร้องเพลงแต่ละทีเนี่ย แม่ยกเปกันฉ่ำมากค่ะ Yes! ต่อกันที่หนุ่มนุ๊กธนดลนักร้องหนุ่มหล่อขี้เล่นคู่จิ้นคู่ขวัญปายปายโอริโอ เห็นหน้าหล่อๆเสียงดีแบบนี้ เรื่องหุ่นไม่ต้องพูด ลองซูมแล้วใจสั่นร้อยลิตรเลยค่ะแซ่บไม่แพ้ต้องบอกแม่รีบมาขอเลยจ้า เรียกว่าทำถึงพึ่งได้ถอดเสื้อมาอู้หูแน่นทุกสัดส่วนพ่อเอ๋ย งานนี้แฟนๆฟินยกด้อม เพราะคุณเขาเนื้อหอมไม่เบา แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า คนนี้เนี่ยเขาก็มีเฟือนคอยห่วงใยใส่ใจ take care แบบพิเศษใส่ไข่ด้วยจ้า ปิดท้ายกันที่หนุ่มเบิ้ลปทุมราชหนุ่มหล่อมาดกวนที่โด่งดังจากการออกเดินตามความฝันในการร้องเพลง เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว จนวันนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก แต่นอกจากเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว หนุ่มเบิ้ลปทุมราชก็หล่อมาดแมนจนสาวๆต่อคิวอยากควงแขนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ และเห็นเป็นคนขี้เล่นกวนๆแบบนี้เนี่ย แต่หนุ่มเบิ้ลเขาใส่ใจแฟนคลับมากนะ บอกเลย